สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้อันนี้ นี่เลยฮะ นี่ กล่องอันนี้ กล่องเก็บของ เทคดีดี คาเทค สโต๊ก นี่ฮะ หาได้จากไหน หาได้จากหนึ่งคือลงบอส ลงบอสแล้วมันจะปลดล็อกของที่เป็นเทคมาครับ วิธีที่สองที่หาได้คือเติมอาร์คพาร์ท นี่ฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ของเขาก็จะมีประมาณนี้ ของอันนี้จะเก็บของได้เยอะมากเลย ถึงหลักหมื่นถึงหลักแสนเลย อันนี้ลองมาดูฮะ ผมจะกดวาง วาง เรียงต่อได้ด้วย อย่างนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะ ยังไม่ใส่มันก็จะขึ้นเป็นเลข0เดี๋ยวผมจะลองใส่ อันนึง ใส่อะไรดี ใส่เนื้อ เนื้อใส่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ เป็นอันนี้ดิ ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้ มันน่าจะใส่ ได้แต่พวกที่เป็นของไอ้พวกอันนี้มั้ง เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น element ไป ไม่ได้ มันไม่ขึ้นให้ใส่ ถ้ามันขึ้นใส่ได้มันจะขึ้นอย่างนี้ สิ่งของก่อสร้างใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลอง เหล็กมา ลอง เมทัล ใส่ไป น่าจะบั๊ก อ๋อ มันใส่ได้ทีละ300ไหม อ๋อ นี่ฮะ ขึ้นมาแล้ว เกมมันอาจจะดีเลย ลงมาใส่ซีเมนต์ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ ผมจะลองใส่เป็น เนื้อได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ผลไม้ดิ ผลไม้ก็ได้ อาจจะใส่ได้เฉพาะไอ้นี่ เนี่ย ของที่เป็นในก๊อตเนี่ย แล้วก็สิ่งก่อสร้างมั้ง เนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ ลองไปคราฟกันดู